ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง ตัวนี้ฟรีดาวน์ครับ จอง100เดียวพอ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ พี่ทุกคนครับ ถ้าเกิดที่กำลังได้รับชมคลิปนี้อยู่นะฮะ แล้วสนใจเป็นตัวรถคันนี้นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ 0891104954 ให้จองมีแค่ 100 บาทเท่านั้น พร้อมส่งมอบตัวรถทันที แล้วก็ไฟแนนซ์อนุมัติภายใน 1 วันนะครับสำหรับการจัดไฟแนนซ์เนี่ยของธนาคารเรามีให้เลือกทุกธนาคารใหญ่นะครับ แต่เราก็จะดูถึงในเรื่องของการปล่อยยอดกู้ให้กับพี่ๆตัวไหนได้เยอะที่สุดเราก็จะพาไปที่นั่นเผื่ออย่างบางท่านเนี่ยอาจจะมีการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ได้ยอดจัดที่มันเกินจะได้มีเงินกลับบ้านนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างรายละเอียดโปรโมชั่นอย่างจุดอื่นอันจัดให้เต็มไม่มีกักนะฮะต้องทำทุกวิถีทางนะครับให้กับพี่ๆได้มีรถใช้งานเป็นของตัวเอง และก่อนสิ้นปีนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น V-Cross 3,000 รถปี 19 นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เราไม่ต้อง มาคิดคำนวณกันในเรื่องของตัวยอดกู้กันเยอะมาก เพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยคือยอดจัดไฟแนนซ์มันได้เยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวปี 19 เพราะนั้นหน้ามันก็จะเป็นตัวโฉม 18 19 แล้วนะครับ ไฟหน้าตัวท็อปตัดหมอกหลอดฮาโลเจน เครื่อง 3,000 VGS นะฮะสีเนี่ยสวยมากตัวสีเนี่ยมันจะเป็นเทาดำเมทัลลิกนะฮะ ซึ่งเป็นอีกสีหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามีแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีที่ดีที่สุด แล้วก็ได้ของที่ใหม่ที่สุด แล้วก็ต้องเหมือนออกห้างป้ายแดงให้ได้มากที่สุดนะฮะเครื่อง 3,000 นะครับพงเพจทุกอย่างอยู่ครบ ตรงนี้เนี่ยสองจุดที่อ่านได้มีการเปลี่ยนอย่างเป็นที่แน่นอนนะครับ ก็จะมีเป็นตัวกรองอากาศ และก็จะมีเป็นตัวแบตเตอรี่ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างรถแบบนี้เนี่ยมันยังไปใส่เป็นตัวแบตปี 2019 หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะ ABS มีนะครับบางตัวเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวรองหรือว่าเป็นตัวโลเนี่ย ABS มันจะไม่มีติดตั้งมาให้ด้วยนะ นี่คือข้อเสียอย่างเดียว อันจะพูดแล้วก็บอกในทุกคลิปนะฮะพี่ๆครับว่าถ้าเกิดอย่าง Isuzu เนี่ยข้อเสียมันอย่างเดียวเลยก็คือมันจะมีเป็นฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยที่น้อยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นออปชันเยอะๆแบบนี้ก็ส่วนมากจะเป็นตัวท็อป ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่ได้กับตรงนี้ก็คือจะเป็นดูในคลิปนี้มานะฮะเป็นลูกค้าที่ดูในออนไลน์เท่านั้นนะครับ แล้วก็สีด้านข้างนะครับ สีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันเดี๋ยวนี้อันก็จะมีการขัดให้ล้อเนี่ยมีการเปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะว่าอย่างตัวรถขับสี่แบบเนี้ยเอาเป็นในสไตล์แบบนี้ดีกว่า คือถ้าเกิดอย่างก่อนหน้านี้เราเคยทำแล้วนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะไม่ work ก็คือมันจะเป็นตัวแม็กอลลอยเดิมนะ เป็นตัวขอบ 18 แล้วก็ยางเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนใส่เป็นซูแม็กเป็นดีเซนตินะครับ เป็น พวกแบบอย่างแม็กซิสอะไรอย่างพวกนี้ได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับตัวรถเท่าไหร่ เพราะนั้นถือ สาว่าใส่เป็นตัวล้อแม็กแบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนใส่ยางออฟโรดไปเลยมันจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้ใช้งานทั้ง on-road แล้วก็ออฟโรดได้นะครับดีเซนตินี่เกาะถนนดีนะถ้าเกิดยังเป็นตัวขับ4เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนมันตกบ่อยอันก็ได้มีการเอารถเนี่ยไปทดลองขับดูว่าดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราใส่อย่างแบบนี้แล้วมันไม่ดีจริงๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเอามาใส่ได้นะอันนี้คือมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับโลโก้ด้านข้างนะฮะฟิล์มเลือกเบอร์ได้นะครับอันติดให้ฟรีนะอยากได้เป็นตัวเบอร์ไหนอยากได้เป็นเบอร์ทึบเบอร์บางอะไรอย่างพวกนี้หรือว่าถ้าเกิดอยากได้เป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ได้หมดไม่มีปัญหาเพราะว่าคิ้วกันศาสตร์เนี่ยคือมันมีมาอยู่แล้วนะครับคราวนี้ให้ดูตัวด้านในนิดนึง แต่พอมันเป็นตัว Z เนี่ยที่มันเป็น V-Cross เนี่ยภายในถือว่าให้มาดีนะ แต่เบาะเนี่ยยังเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะฮะจอ touch screen มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อบลูทูธแต่ navigator ไม่มีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อนะเรียกว่า V-Cross นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันยังไม่ได้มีติดมาให้ก็คือ diff lock นะครับแค่นั้นเอง คือถ้าเกิดอย่างแบบนี้มันก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time 3,000 เนี่ยเอาอยู่ครับ อันรับประกันแล้วก็กล้าพูดได้เลยว่าเป็นเกียร์ธรรมดา ที่ขับสนุกอีกคันหนึ่งคือถ้าเกิดในอีซูเนี่ยขับ4เนี่ยนะฮะหลายคนอาจจะไม่ได้มองว่ามี diff lock หรือว่าไม่มี diff lock แต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านเนี่ยเขาอาจจะดูไว้เป็นตัวรถที่ เหมือนกับออกห้างป้ายแดงอ่ะเขาอาจจะมีการดูแบบนี้ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ของอันเนี่ยได้มาเนี่ยก็คือจะเป็นมือสองในสภาพป้ายแดงเลยนะฮะ รถปี 19 การใช้งานน้อยระบบขับ 4 ใช้งานได้ตามปกติรถขับ 4 เนี่ยถ้าเกิดเรามีเข้ามาแล้วเนี่ยตัวระบบขับ 4 มีปัญหาเนี่ยหรือว่าพอเวลาเข้าเป็นตัว 4 High เนี่ยนะครับหรือว่า 4 Low ก็ตามแต่แล้วมันมีเป็นตัวรูปไฟเครื่องโชว์เนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้นะทำไมอันถึงสามารถยกตัวอย่างแบบนี้ให้ดูได้เพราะว่าอันเคยเจอนะครับแต่เราไม่ได้เน้นตัวรถที่มีปัญหาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นเลยเราเน้นแต่รถที่มีคุณภาพเราเน้นแต่รถที่มีความสวยเราเน้นแต่รถที่มีการใช้งานได้จริงๆนะครับด้านท้ายเดิมนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบมือเปิดฝาท้ายโครเมียมกล้องมองหลังมีมาให้แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยถ้าเกิดอย่างแบบนี้เขาจะเรียกว่าไฟท้ายตัวท็อปเพราะว่าไฟเบรกมันจะเป็น LED นะครับกันชนท้ายก็มีแม็กไลเนอร์เดิมไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงหัวเก๋งนะครับนี่คือจะเป็นสไตล์ของ Isuzu ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งในประวัติการ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างถามความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันมี22มันมี20มันมี21แต่ส่วนตัวเนี่ยอันชอบตัวเนี้ยมากกว่าเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยเราจะเรียกว่า pattern ตัวรถอะคือมันจะเป็นโฉมหน้า Stealth นะเป็นตัวโฉมหน้า Stealth นะครับอันจะถนัดในการเรียกแบบนี้มากกว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเป็น All New หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สามารถที่จะ คิดนะครับแล้วก็ใช้เหตุผลในการมองตัวรถรุ่นนี้ได้เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะทะเบียนก็จัดการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยภาษีพรบก็ต่อให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเหมือนกันนะครับอย่างถ้าเกิดแบบนี้เนี่ย น้ำมันเครื่องอันจะเปลี่ยนให้ฟรีตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้ฟรีขัดสีตัวรถอันทำให้หมด หลังคาอันขัดให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ขัดให้นะหลายคนอาจจะบอกว่าขัดสีตัวรถอย่างเดียวเนี่ยหลังคาไม่ขัดให้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันทำให้หมดทุกอย่างภายในทำความสะอาดทำความสวยงามให้มีกลิ่นที่มันหอมเป็นกลิ่นที่ดีไม่ใช่เหม็นอับเหม็นอับชื้นเหมือนเบาะเปียกเหมือนพรมเปียกอะไรอย่างพวกนี้คือมันไม่ใช่อยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งครับถ้าเกิดพี่ๆสนใจออกรถในเดือนนี้และกำลังดูเป็นเจ้า V-Cross คันนี้ตัวนี้อันให้จอง100 เดียวฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดราคาอันตั้งขายไว้นะฮะ 599,000 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจน 599,000 บาทผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นต้นๆหรือไม่งั้นสามารถเอารถมาเทิร์นได้นะครับบางท่านอาจจะบอกว่าอยากจะผ่อนถูกลงมากว่านี้นิดนึงถ้าเกิดมีการตั้งงบดาวเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะมีการคิดคำนวณเป็นตัวเลขให้แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบฟรีดาวเลยอันทำให้ได้ 100% ทุกวิถีทางที่พี่ๆจะมีรถใช้เป็นของตัวเอง เราซื้อยานพาหนะเพื่อความสุขสบายในการเดินทางมันไม่ใช่แค่ในช่วงปีใหม่แต่มันในทุกหน้าเทศกาลและทุกในปีหลังจากนี้ต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นสนใจโทรหาอันนะครับตัวนี้ออกการดีกว่าจบอยู่แล้ว 0891104954 โทรมาอันพร้อมเขียนใบจองให้ทันทีและก็ส่งมอบรถทุกสถานที่ได้เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง